ขอเจริญพรโยนยับมิตรสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพก็จะได้นำธรรมะ เพื่อจะเป็นเครื่องสะกิดเตือนใจชวนให้ญาติโยมได้ก้าวไปในบุญกุศลยิ่งขึ้น คราวที่แล้วอาตมาได้แนะนำมงคลสูตรสองข้อด้วยกัน ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นวิธีการในการดำเนินชีวิต ถ้าเราได้ศึกษาครบทั้งสามสิบแปดประการ ก็จะเป็นวิธีการดำเนินชีวิตที่บริบูรณ์สมบูรณ์แต่คราวก่อนได้ยกขึ้นมาสองมงคลด้วยกันเป็นเรื่องของการแสดงความเคารพ ความอ่อนโยนสุภาพต่อกันและกันซึ่งก็จะน้อมนำเข้ามาสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราซึ่งจะไปเกี่ยวข้องกับผู้คนในสังคมด้วย วันนี้อาตมาคิดว่ายังมีอีกสองมงคลที่สำคัญที่อยากจะชวนให้ญาติโยม ได้กลับมาตระหนักกันมากขึ้นในช่วงวิกฤตการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกเราอยู่ในขณะนี้ ประการแรกก็คือว่าพระองค์ทรงตรัสว่าการที่พวกเราได้มีความพึงพอใจในวัตถุปัจจัยตามมีตามได้ที่เราได้มาด้วยเรี่ยวแรงกายของเราโดยชอบธรรมนะภาษาบาลีท่านว่าสันตุฏฐีคือการพอใจในวัตถุตามมีตามได้นะที่เราได้มาด้วยเรี่ยวแรงโดยชอบธรรมนะเน้นด้วยความชอบธรรมด้วย ในช่วงวิกฤตการณ์เหล่านี้เราจำเป็นที่จะต้องนะจำกัดจำเขี่ยการใช้สอยวัตถุปัจจัยบริโภคเราต้องอยู่กับบ้านเราต้องใช้สอยนะวัตถุที่เราได้สั่งสมไว้เงินทองที่เราสั่งสมไว้ เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่มีงานทำหรือบางคนก็อาจจะต้องกลับมาทำงานที่บ้านเงินเดือนที่เคยได้เต็มก็อาจจะได้เพียง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นอกเห็นใจแต่ถ้าเราสันตุฏฐี คือพอใจไม่ว่าเราจะได้เงินเดือนมากเงินเดือนน้อยนะลงจากเดิมก็ตามเราก็พอใจพอใจเพราะว่าหนึ่งเงินที่เรานำมาใช้สอยในการดำเนินชีวิตนั้นเป็นวัตถุปัจจัยที่เราได้มาด้วยความชอบธรรมนี่ให้ญาติโยมมีความสุขกับสิ่งที่เราได้มาแม้ว่ามันจะน้อยกว่าเมื่อก่อนก็ตาม แน่นอนที่สุดแหละเมื่อเราได้มาแล้วเราจะใช้มันอย่างไร ก็ใช้มันอย่างพอดี ใช้มันให้คุ้มค่าเราเริ่มเห็นความสำคัญของวัตถุปัจจัยที่เราได้มาโดยชอบธรรมนั้นแล้วเราก็ปฏิบัติต่อวัตถุปัจจัยนั้นอย่างรู้คุณรู้ค่า ซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับมงคลต่อไปที่ท่านเรียกว่ากตัญญูตาคือความกตัญญูนะต่อวัตถุปัจจัยสิ่งของที่เราได้มานะรวมไปถึงความกตัญญูต่อบุคคลที่มีคุณกับเราที่เคยอุปการะเรามาก่อน นะ เรามองไปรอบๆตัวเราตอนนี้เรากลับเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเราอยู่ในบ้านเรา มีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายมีลูกมีสามีมีภรรยา อยู่กันในครอบครัว คนเหล่านี้ล้วนแต่มีอุปการะต่อเราทั้งสิ้น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ทำให้เราแช่มชื่นเบิกบาน ทำให้เรามีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากขึ้น ทำให้เรามีโอกาสได้เล่าเรียนศึกษา ทำให้เรามีโอกาสได้ทำกิจหน้าที่การงานที่ดี ทำให้เรามีความสุข ผู้คนมากมายรายล้อมเราทั้งคนในครอบครัวทั้งคนในสังคมล้วนแต่เป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้เรามีชีวิต ดำเนินชีวิตรอดปลอดภัยมาจนถึงทุกวันนี้ และถ้าเรามองเห็นคุณค่าเราก็จะมีความระลึกนึกถึงคุณของคนเหล่านี้อยู่เสมอ เราจะพูดจาต่อกันจะกระทำต่อกันด้วยจิตที่มีความเมตตาปรารถนาดีต่อกัน นี่คือการรู้คุณของบุคคลสิ่งของต่างๆที่มาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา และท่านก็มองว่านี่คือมงคลอันสูงสุดของชีวิตด้วย ย้ำอีกครั้งว่าสันตุฏฐีคือความพอใจ ในวัตถุปัจจัยที่เราได้มาโดยชอบธรรม กตัญญูตาคือความกตัญญูรู้คุณรู้ค่าของบุคคลที่มีอุปการะกับเรา รวมไปถึงวัตถุปัจจัยสิ่งของต่างๆที่เราใช้สอยด้วย ถ้าเรามีสันตุฏฐี มีกตัญญูตา และใช้ชีวิตด้วยความรู้เหล่านี้ได้อย่างถูกต้อง ชีวิตของเราก็จะเป็นมงคลคือเจริญงอกงามก้าวหน้ายิ่งขึ้น ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสแสดงไว้ เร็วๆนี้อาตมาได้ยินได้ฟังข่าวสารข้อมูลว่าบางคนเนี่ยเสียอกเสียใจมาก ที่ว่าคนที่รักต้องจากไปด้วยโรคร้าย แล้วก็ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้ากัน เพราะว่าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การที่จะจัดการกับศพ การเผาศพหรือพิธีกรรมต่างๆ ก็ต้องเป็นไปเพื่อความปลอดภัยของผู้ที่เข้ามาร่วมงาน งั้นโอกาสที่เราจะได้เปิดดูหน้าศพ ได้เห็นบุคคลอันเป็นที่รักของเราเป็นครั้งสุดท้ายนั้น ไม่มีโอกาสเลย นี่เป็นเครื่องเตือนใจพวกเราชาวพุทธทุกคนนะ ให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทในการที่จะปฏิบัติต่อกัน ด้วยความรักความปรารถนาดีกับคนที่อยู่รอบๆตัวเรา เพราะเราไม่รู้เลยว่าโอกาสที่เราจะได้พบหน้ากันเจอกันครั้งสุดท้ายจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นก็ให้ใช้อุทาหรณ์เหล่านี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้พวกเราทุกคนปฏิบัติหน้าที่ต่อกันรักใคร่เอ็นดูกันดูแลกันและกันอย่างเต็มที่เต็มความสามารถด้วยความไม่ประมาท ก็ขออนุโมทนาเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านเจริญงอกงามไพบูลย์ในมงคลทั้งสองประการนี้มีความผาสุกตลอดทุกทิพาราตรีกาล ขออนุโมทนาเจริญพร